ส่วน Green Report นะครับวันนี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลครับ อยู่ที่ช่อง
อ่ะ
Ch7HD ของเรานี่นะครับ
อ้าว
มีการให้พนักงานครับ รวบรวมขวดน้ำพลาสติกมาบริจาค
ค่ะ
ส่งต่อไปนะครับ ส่งต่อไปที่ไหนติดตามกับน้องบีกัมมาลาศครับ
Green Report วันนี้บีอยู่ที่ช่อง Ch7HD ค่ะ และในมือของบีก็คือขวดพลาสติกค่ะ เพราะวันนี้ที่นี่จัดกิจกรรมรักโลกนะคะ ก็คือการนำขวดพลาสติกที่มีอยู่ที่บ้านเราเนี่ยค่ะ มาลงทะเบียน แล้วก็สะสมคะแนนเพื่อแลกของที่ระลึกนะคะคุยได้ของรางวัลแล้วก็ลดขยะได้อีกด้วย ตามมาลงทะเบียนกันก่อนเลยค่ะ
นำขวดพลาสติกใส่ถุงแล้วก็นำมาชั่ง แล้วในทุกๆเดือนค่ะ เราก็จะนำไปบริจาคที่วัดจักแดงค่ะ เพื่อให้เขานำไปรีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์รักโลก
โอ้วัดจากแดงนี่คือเป็นพันธมิตรของเราเลยนะคะขวดพลาสติกพวกนี้นำไปทำเป็นแบบจีวรอะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ จีวร
โอ้นี่เนี่ยทำทำอันนี้ด้วยได้ด้วย
ผ้า
นี่
เนี่ยค่ะ อันนี้ถุงผ้าเราก็ทำจากขวดพลาสติกนะคะนี่เราก็จะมีสัญลักษณ์ว่า กระเป๋าใบนี้ เป็นทำจากขวดพลาสติกสี่ขวดเราก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ หรือฝาขวดพวกนี้เราก็นำมารีไซเคิลเป็นพวงกุญแจได้
มาแล้วค่ะ มาแล้วโอ้มาถุงใหญ่มากเลยนะคะพี่ถุงใหญ่มาก
โอ้ถุงนี้เหรอฮะจริงๆก็เป็นเดือน
ค่ะ เอาเป็นเดือนเหรอคะ
เป็นเดือนคือ คือเราเราเก็บรวบรวมไว้ใช่ไหมเตรียม
ปกติเราเก็บอยู่แล้วเหรอคะ
คือพอดีว่าถุงนี้มันใหญ่มันก็เลยกะให้เต็มถุงแล้วเดี๋ยวเราอ่ะก็จะเอาไป แยกแยกขยะให้ที่ที่ที่พักที่คอนโดเราอยู่แล้ว
ค่ะ
หนึ่งเลยอ่ะขยะที่มันจะกลายเป็นย่อยสลายยากๆอย่างเงี้ยมันก็เอาไปรีไซเคิลที่เป็นอะไรที่เป็นประโยชน์
ค่ะ
ขยะคือมันไม่มีค่าอยู่แล้วแต่มันเอาไปทำให้มีค่า แล้วก็เลยรู้สึกดีรู้สึกดีกับเหมาะกับเนี่ยครับเจ็ดสีปันรักให้โลกครับ
ค่ะประโยชน์นะคะในแง่ของการลดขยะแล้วก็ในการแยกขยะอีกด้วยนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของ Green Report ในวันนี้เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้ค่ะ
ติดตามสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ที่แอปพลิเคชัน Air โฟร์ ไทย วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญครับก็คือวันคุ้มครองโลกนะครับ
ค่ะ
เชิญชวนคุณผู้ชมเชิญชวนพี่จอยด้วยนะครับว่ามาร่วมกันรักโลกในแบบของตนเองนะครับ
อารักแบบนี้ได้ไหม
เออแบบนี้ก็ได้นะครับ
อารักคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ครับ
ช่อง Ch7HD ทีวีเพื่อคุณ